สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ เธอคือภรรยาของคนที่ชื่อน็อตหรือเปล่า
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันอยากจะขอสามีเธอไปนอนด้วยหนึ่งคืนนะ ปั่น
เธอบ้าหรือเปล่าฮะ ฉันไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนอะ
สงสัยจะยังไม่พอสิท่า ทีเนี้ย คงจะพอแล้วสินะ เจ้าไง
ฉันไม่รับเงินสกปรกของเธอหรอกนะ
นี่ ฉันได้ข่าวมานะ ว่าเธอเนี่ย กำลังมีปัญหาการเงินอยู่ไม่ใช่หรอ และอีกอย่างเนี่ย เธอก็หาเงินไปรักษาลูกสาว แล้วเธอคิดเหรอ ว่าขายของแค่เนี้ย ขายไปถึงชาติหน้าเนี่ย จะมีเงินรักษาลูกสาวตัวเองอะ
แต่ไงอะฉันก็ไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน
งั้นฉันจะให้เธอ กลับไปคิดดูกันละกัน
ที่รัก เขาขอโทษนะที่เขาเพิ่งมา พอดีรถมันติดอ่ะ อ้าวเอ๋
อ้าวน็อตสบายดีเหรอ
น็อต น็อตรู้จักคนนี้ด้วยเหรอ
รู้จักสิ คนเนี้ยเขาชื่อเอ๋ เป็นเพื่อนสมัยเรียนของน้องเอง โอ้โห ไม่เจอกันตั้งนาน สวยขึ้นเยอะเลยนะ ว่าแต่ มาทำอะไรแถวนี้อ่ะ
พอดีว่า บริษัทเออยู่แถวนี้อ่ะ เอก็เลยแวะมานิดหน่อย เห็นคนบอกว่าน็อตอยู่แถวนี้ก็เลยแวะมาดู แล้วอีกอย่างเนี่ย ได้ข่าวว่าน็อตเนี่ย กำลังไปได้ไม่สวยนี่ชีวิตของน็อตอ่ะ
ก็นิดนึงอ่ะ แต่น้องกับแฟนน็อตอ่ะ เราสัญญานะ ว่าจะผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปด้วยกัน
ก็ดูเป็นคู่รักที่รักกันดีนี่
ว่าแต่เอ๋อะแต่งตัวดูรวยมากเลยนะ ไม่น่าใช่มาทำธุระที่บ้านนอกแถวนี้หรอกมั้งใช่ไหม
ก็ มาคุยธุระนิดหน่อยนะ แล้วก็จะมาซื้อธุรกิจด้วย
นี่อย่าบอกนะ ว่าเอ๋จะมาซื้อสูตรกาแฟร้านน็อตอะ
น็อต เขามาขอซื้อตัวน็อตไปนอนด้วยคืนนึงอะ
ฮะ
ใช่ ฉันคุยกับภรรยาเธอแล้วล่ะ ว่าจะขอซื้อตัวเธอไปหนึ่งคืน ปั่น ว่าไง เธอจะตอบตกลงหรือเปล่า
เอ๋นี่เธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ย ฉันไม่ไปกับเธอหรอกนะ
นี่ เธอคิดดูดีๆนะ ว่าเงินขนาดเนี้ย เธอจะปฏิเสธฉันงั้นเหรอ
ฉันคิดดีแล้ว ฉันไม่มีวันไปกับเธอแน่
น็อต ไปคุยกับจินแป๊บหนึ่งสิ
จิน คุณเรียกผมมาคุยทำไมเนี่ย
น็อต ถ้าเราได้เงินก้อนนั้นมา เราไปรักษาลูกเราได้เลยนะ
แต่ผมต้องไปนอนกับเขานะ ผมทำแบบนั้นไม่ไหวหรอก
แต่ว่าคุณต้องทำ ท่องเอาไว้นะ ว่าทำเพื่อลูกอ่ะ จินเชื่อใจน็อตนะ ว่าน็อตอ่ะจะไม่ทำนอกเหนือข้อตกลงนั้นแน่นอนอ่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นึกถึงหน้าจินกับลูกไว้นะ
ตกลงว่าไง ดี คิดดีนี่ ปั่น เอาเงินให้เขาไป และหลังจากเนี้ย นับไป24 ชั่วโมง น็อตเป็นของฉัน แล้วพรุ่งเนี้ย ฉันจะเอาน็อตมาส่งคืน นนท์พาแขกขึ้นรถ ขอบใจนะ ที่ให้ฉันยืมอ่ะ น็อต น็อตรู้ไหมว่าน็อตหล่อมากเลยนะ
เอ๋แต่ข้อตกลงเราอ่ะคือใช้เวลาร่วมกัน1 วัน ไม่ได้มีอะไรมากเกินเลยนี่
ไม่เอานะน็อต น็อตอย่าปฏิเสธเลยนะ
เออน็อตไม่เข้าใจอะเอ๋ทำไมถึงเป็นน็อตอ่ะทำไมถึงไม่ใช่คนอื่นอ่ะน็อตมีครอบครัวแล้วนะ
ก็น็อตหล่อนี่ อีกอย่างเนี่ย เอ๋ชอบน็อตมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะ
เออแต่น็อตไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นกับเอ๋นะที่น็อตยอมตกลงอ่ะน็อตทำให้คนที่รักน็อตทำเพื่อครอบครัว
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ใช่เอ๋อ่ะฮะ เอ๋ออกจะดูดี ออกจะสวยขนาดเนี้ย แล้วอีกอย่างนะ เอ๋รวยมากด้วย
น็อตรู้ว่าเอ๋สวยเอ๋ดูดีและเอ๋ก็รวยด้วยแต่เอ๋ไม่ใช่คนที่น็อตอยากอยู่ด้วยอ่ะ
แต่น็อตรับข้อเสนอไปละน็อตปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
ไอเอ๋ เอ๋ เอ๋เอ๋ยาเอ๋เอ๋
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรอีก
ฉันไม่รับเงินเธอแล้วอ่ะเอาคืนไป
หมายความว่าไง
ฉันขอยกเลิกข้อตกลงของเรา
แต่จิน คุณบังคับให้ผมไปทำแบบนี้เองนะ
จินขอโทษนะน็อต ที่บังคับน็อตไปกับคนอื่นแบบนี้จินจะไม่ทำแล้วนะ
จิน ผมไม่ได้โกรธคุณเลยนะ แต่ผมขอร้องเถอะคุณอย่าผลักไสไล่ส่งผมไปหาคนอื่นแบบนี้อีกเลย ถึงมันจะแค่วันเดียวก็เหอะ แต่ผมอะ อยากอยู่กับคุณนะ
จินเข้าใจแล้วจินขอโทษนะน็อตจินรักน็อตนะ
นายเอาเงินนี้ไปเถอะ
นี่เอ๋ พวกเราบอกคุณแล้วไง ว่าพวกเราอะไม่รับข้อตกลงนี้
ที่ฉันให้เนี่ย เพราะฉันเห็นแก่ความรักของเธอสองคนนะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ฉันไม่เคยเชื่อในความรักแท้เลยนะ ฉันก็เลยใช้เงินซื้อมาตลอด แต่สุดท้ายเนี่ย มันก็ไม่ได้อยู่กับฉันจริงๆ แต่เธอสองคนเนี่ย ทำให้ฉันได้เห็น ว่ามันมีอยู่จริง และ ฉันขอให้ลูกของเธอนะ หายไวนะ เอาไปสิ หายไวนะ
เอ๋ ผมมั่นใจนะ ว่าคนที่ใช่อ่ะ จะมาหาเธอในเวลาที่ใช่เอง
ขอบใจนะ ขอให้ลูกของเธอสองคนเนี่ย หายป่วยไวแล้วกัน
ขอบคุณมากเลยนะคะ
กลับ
งี้ ลูกเราก็จะหายป่วยแล้วนะ